สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำนะครับวิธีการสร้างฟอร์มนะครับแบบการเลือกตอบแบบมีเงื่อนไขนะครับ มีประโยชน์ยังไงแล้วก็เอาไปใช้ยังไงบ้างนะครับแล้วก็ตั้งค่ายังไงนะครับเดี๋ยวมาดูวิธีการกันเลยนะครับ อันดับแรกผมจะสร้างฟอร์มขึ้นมานะครับ My Google Form นะฮะ โอเคนะครับ จากนั้นนะครับตรงคำถามไม่ระบุชื่อนะครับสมมุติว่านะครับเป็นคำถาม ข้อสอบก็ได้นะฮะ ข้อใดนะฮะ เป็นสัตว์ สี่เท้า อย่างเงี้ยนะครับ จากนั้นก็ใส่ตัวเลือกเข้าไปนะครับ วัว แล้วก็ ม้า สุนัข ปลา ไก่ เป็ด นก สิงโต ประมาณนี้ ทีนี้นะครับ ให้เปลี่ยนจากตัวเลือกตรงนี้หลายตัวเลือกให้เป็นช่องทำเครื่องหมายนะครับให้ทำเป็นช่องเครื่องหมาย เสร็จแล้วนะครับ เราจะต้องมากำหนดตรงนี้นะครับ3จุดขวามือล่างเนี่ยนะฮะคลิกครับ แล้วก็ไปที่การตรวจสอบ การตอบกลับนะครับคลิกเข้าไปนะฮะ และจะเห็นตัวนี้นะครับจะมีอยู่3แบบนะครับ แบบแรกเลือกอย่างน้อยนะฮะหมายความว่าเขาจะต้องมีการสร้างเขาจะต้องคลิกเลือกตอบอย่างน้อยกี่ข้อนะครับถึงจะให้ผ่านอย่างเงี้ยนะครับ เราก็มาระบุตรงนี้เป็นเลือกอย่างน้อยนะฮะตัวเลขนะครับส่วนคำตอบที่ถูกนะฮะ1 2 3 4 4นะครับถ้าตามนี้อย่างน้อยก็คือ4นะฮะ เราก็ใส่ลงไปนะครับ4นะฮะ แล้วก็ระบุนะครับกรณีที่เลือกไม่ครบนะฮะก็บอกว่า ต้องเลือก นะครับ อย่างน้อย 4ตัวเลือก เงี้ยนะฮะ อันนี้มันจะฟ้อง error ขึ้นมาถ้าเลือกไม่ครบนะฮะ ทีนี้นะครับ สมมติทำเป็นข้อที่2นะฮะ แบบที่2ข้อใดเป็นสัตว์ สองเท้า สัตว์สองเท้า สองเท้าก็จะมีนะครับ ไก่กับเป็ดเนี้ยนะฮะ เขาก็จะต้องเลือกนะครับถ้าเราระบุนะเป็น เลือกไม่เกิน ถ้าเราเลือกแบบเลือกไม่เกินตรงนี้นะครับเลือกไม่เกินนะฮะ ก็ระบุตัวเลขลงไปว่าไม่ให้เกินเท่าไหร่นะครับเช่นเลือกไม่เกิน2นะฮะถ้าเขาเลือก3นี่ก็ฟ้องนะ ต้องเลือกไม่เกิน2ตัวเลือกนะ ต้องเลือก ไม่เกิน2ตัวเลือก อย่างเงี้ย อันนี้ก็จะเป็นตัว error ขึ้นมาถ้า เลือกเกินเลือกเกินหรือเลือกไม่พออะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ลองเอา โคลนนิ่งมาข้อที่3นะครับ ข้อใดเป็น สัตว์ ข้อใดเป็นสัตว์ปีกก็แล้วกัน ข้อใดเป็นสัตว์ปีก สมมติว่าข้อนี้ มีคำตอบถูกเดียวนะฮะ อาจจะเอาเป็นนกก็ได้เอาไก่ออกนะฮะ เอาเป็ดออก เอาเป็ดออก ก็จะเหลือนกที่จะถูกอย่างเงี้ยนะครับ ตอนนี้เราก็มาเปลี่ยนเป็นเลือกพอดี เลือกพอดี เลือกมากกว่าก็ไม่ได้นะฮะต้องเลือกได้แค่1ข้อนะก็บอกว่า เลือกได้แค่1ข้อนะ1ตัวเลือก เลือก นะ เลือก ได้ แค่1คำตอบ เลือกได้แค่1คำตอบเท่านั้นนะ จำเป็นเนาะจำเป็น เลือก พอดี1เลือกได้แค่1คำตอบคำตอบที่ถูกนะฮะก็คือนกนะฮะ ข้อนี้นะฮะ มันก็จะเป็นเลือกไม่เกิน2นะครับถ้าเลือกเกิน2นะ ต้องบอกว่า ต้องเลือกไม่เกิน2คำตอบ สมมติว่านี่คือเป็นข้อสอบกันแล้วกันนะ เลือกได้ไม่เกิน2คำตอบ เลือกได้ไม่เกิน2คำตอบ อย่างเงี้ยนะครับ2คำตอบก็คือข้อใดเป็นสัตว์2เท้า2เท้าก็จะมี ไก่กับเป็ด ที่จะเป็นคำตอบที่ถูกนะฮะ ตัวนี้นะฮะ ต้องเลือกอย่างน้อย4คำตอบ 3ก็ได้นะครับ ต้องเลือกอย่างน้อย3คำตอบ คำว่าเลือกอย่างน้อยเนี่ยนะครับ จะต้อง เท่ากับ3หรือมากกว่าอะไรเงี้ยนะครับสมมติว่าคำตอบที่ถูกจริงๆนะฮะ เราอาจจะเป็น3ตัวนี้ก็ใส่เปลี่ยนเป็นเลข3นะครับสมมติแก้เป็นเลข3กันแล้วกันนะฮะ ข้อใดเป็นสัตว์สี่เท้านะฮะวัว ม้าสุนัขอนกเอาสิงโตออกนะครับที่ถูกก็จะมี1 2 3โอเคนะครับ ตรงนี้ก็จำเป็น นี่คือลักษณะของการตั้งค่านะฮะการตั้งค่า ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองดูตัวอย่างนะครับ เวลาเปิดฟอร์มขึ้นมานะครับ สมมติว่าผู้ตอบมาตอบนะฮะ ข้อใดเป็นสัตว์สี่เท้านะครับสมมติว่าเขาคลิกเห็นไหมต้องเลือกอย่างน้อย3คำตอบนี่ครับอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยพอครบ3แล้วถึงจะไม่ error นะครับหรือว่าส่งคำตอบได้อย่างนี้นะครับ ส่วนเขาจะคลิกข้อที่ถูกที่ผิดไม่รู้นะฮะ คลิกข้อไหนก็ได้ถ้าครบ3มันก็จะไม่ฟ้องนะครับ ทีนี้ข้อใดเป็นสัตว์2เท้าก็เหมือนกันนะครับพอเขาคลิกลงไปนะครับ ตัวนี้ทำไมไม่มี error เดี๋ยว ทำไมไม่ฟ้อง error ตัวที่2อ๋อไม่ได้ใส่จำเป็นนะครับตัวทีนะฮะ เอาใหม่ฮะ โหลดใหม่ ตัวนี้ต้องเป็น ถ้าคลิกเข้าไปก็บอกว่าต้องเลือกอย่างน้อย3คำตอบนะอย่างนี้ครับ จากนั้นข้อใดเป็นสัตว์2เท้านะฮะ2เท้านะฮะ เนี่ย ถ้าคลิกแล้วมันเกินนะ คลิกเลือกแล้วมันเกินมันจะฟ้องเองนะครับ ยังบอกว่าเลือกได้ไม่เกิน2คำตอบนะครับ ก็จะต้องเลือกได้แค่2คำตอบอย่างนี้นะครับ จากนั้นข้อใดเป็นสัตว์ปีกนะครับพอเราเลือกปุ๊บไปคลิกอีก เลือกได้แค่1คำตอบอย่างนี้นะครับอันนี้จะเลือกได้แค่คำตอบเดียวอย่างนี้นะครับ อันนี้คือการตั้งค่านะฮะ ถ้าเกิดเป็นแบบทดสอบนะฮะถ้าเกิดเป็นแบบทดสอบมีการตั้งค่าให้คะแนนแล้วก็ต้องมาที่ รูปเฟืองนี้เนาะรูปเฟืองแล้วก็มาเลือก แบบทดสอบนะครับแล้วก็กำหนดให้เป็นแบบทดสอบนะครับ จากนั้นก็นะฮะ อาจจะไม่โชว์ตัวนี้นะครับหรือให้โชว์แค่ค่าคะแนนบันทึกไว้อย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วก็มาเฉลยนะเสร็จแล้วก็มาเฉลยนะเฉลยคำตอบนะครับ ถ้าเลือกถูกทั้งหมดเนี่ยถึงจะได้1คะแนนนะครับก็มาเฉลย สัตว์สี่เท้าวัว ม้าสุนัขเสร็จสิ้นอย่างนี้นะครับ จากนั้นข้อใดเป็นสัตว์สองเท้าก็มาเฉลยนะครับ มีไก่ มีเป็ดเนาะ นี่ แล้วก็ ยังไม่คลิกเฉลยคำตอบเลย ให้คะแนนนะครับ มีไก่กับเป็ดนะครับ ก็เสร็จสิ้นเฉลยนะครับ เขาได้เป็นสัตว์ปีกอย่างเงี้ยนะครับ ก็เฉลยคำตอบนะครับ ถ้าถูกข้อเดียวก็ได้คะแนนนะฮะข้อได้เป็นสัตว์ปีกนะฮะก็นกนะฮะกดเสร็จสิ้นนะโอเคนะครับ ทีนี้นะฮะ ลองมาสอบดูนะครับ จะได้คะแนนยังไงนะฮะอัน1คะแนน1คะแนนนะฮะ สมมติว่าข้อนี้นะครับ ก็ตอบ อย่างน้อย3คำตอบนะครับ ปึ๊บแต่ข้อที่3แทนที่จะเลือกสุนัขมาเลือกปลานะฮะ อันที่2ข้อใดเป็นสัตว์2เท้านะครับ ก็ อาจจะเลือกถูกต้อง2อันนะครับพอไปเลือกอันที่3ก็ฟองอีกนะไม่เกิน2คำตอบนะครับ ข้อใดเป็นสัตว์ปีกอันนี้ต้องเลือกได้แค่ข้อเดียวนะครับ นกเงี้ย แล้วลองกดส่งดูนะครับ แล้วก็ไปดูคะแนนนะครับ สังเกตว่านะครับข้อไหนที่ตอบตรงก็จะได้1คะแนนนะครับอันนี้ตรงได้1คะแนนอันนี้ถูก2แต่ข้อที่3ไม่ถูกก็จะได้0ก็จะไม่ได้คะแนนนะ ต้องถูกทั้ง3ถึงจะได้คะแนนอย่างเงี้ยนะครับ เราก็สามารถที่จะไปประยุกต์นะครับในการทำฟอร์มเนี่ยนะฮะ ที่มีเงื่อนไขคำตอบนะครับไม่ว่าจะเป็นคำตอบเดียวนะฮะ คำตอบ2คำตอบนะในข้อนั้นหรือคำตอบ3หรือ4คำตอบขึ้นไปนะครับ ก็เอาไปใช้ประโยชน์ได้เลยนะครับก็ลองประยุกต์ดูนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ